ประกอบด้วยคุณูปการอันใหญ่หลวง การศึกษา ด้านสาธารณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ ปวงพระของปวงชน และทางราชการวันปิยมหาราช เพื่อกระทั่งถึงปัจจุบันวันพฤหัสบดีเมตตาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ที่ที่ปวงข้าพระพุทธเจ้า มงคล ราบนิจนิรันดร์
ด้วยการรับบริจาคเงินจากส่วนราชการโรงเรียนวัดบางขวาก ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวนแปดทุนทุนละ หนึ่งพันสองร้อย บาทได้แก่นางสาวนกนฤมลหมายมีโรงเรียนกฤษณา เด็กหญิงนงนุชกิวเอพันธ์โรงเรียนวัดโคกเท่า เด็กหญิงนริศลินพันมีโรงเรียนวัดทับกระดาน เด็กชายสรทันอรเอี่ยมโรงเรียนวัดหนองสามแต่ เด็กหญิงวรัญญาปานเพชรโรงเรียนวัดบางขวาก เด็กชายเอกภาพเกิดสวัสดิ์โรงเรียนวัดหนองผักนาค เด็กชาย